เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type two คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะ ไม่ลับเราไม่คุยค่ะสำหรับเรื่องลับวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะ จะมาฟันธง ให้เราฟังว่า ทำไมจึงคิดว่าคุณเศรษฐาวาสนาจะหมด แล้วก็บอกว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนายกเกิดขึ้นนะคะ พบกับคุณสามารถเจนชัยจิตรวณิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ้าวเจ้าขังเจ้าบอกว่าคุณ เศรษฐาจะหมดอำนาจวาสนาไม่เกินเดือนเมษา
ใช่ครับ
ทำไมถึงมองอย่างนั้นคะ
คือประเด็นเนี่ยวันนี้มันต้องดูทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก
ค่ะ
คราวนี้ปัจจัยภายในของตัวคุณเศรษฐาเองเนี่ยวันนี้ต้องเห็นเลยว่า ขาลอย
อืม
ขาลอยคือไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ไม่มีตำแหน่งอะไรในพรรคเพื่อไทยเลย
ไม่ใช่เป็นผู้บริหารพรรค
พูดง่ายๆว่าไม่ได้เป็นกรรมการพรรค
ค่ะ
สสก็ไม่ได้เป็น
ค่ะ
นะครับฉะนั้นตรงนี้ขาลอยละ
อ่าฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่เราเห็นอีกต่อก็คือตัว คุณเศรษฐาเอง
ค่ะ
คุณสัตคุณเศรษฐาเองไร้กุนซือ
ค่ะ
คำว่าไร้กุนซือคือไม่มีคนช่วยคิด
ไอ้ที่เห็นก็บอกว่าเขาจะไปปรึกษาอดีตนายกหลายๆคน
คือผมบอกว่าวันนี้มันต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง
ค่ะ
บางอย่างมันอยู่หน้างานมันต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ
เราจะเห็นได้หลายครั้งว่าคุณเศรษฐาเนี่ยหลุดคิวเยอะ
อืม
อย่างที่ผมพูดว่าล่าสุดเองเรื่องตั๋วพุ่มกับ
โอ้โหนั้นร้ายมาก
ท่านพูดเหมือนว่าท่านคิดว่าที่ท่านพูดไม่ผิด
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครอัดคลิปนะฮะนั่นเขาพูดกับกล้อง
อืม
ฉะนั้นท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านพูดนั่นน่ะไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งจริงแล้วมันผิด มันผิดทั้งไอ้สสที่ฝาก
ค่ะ สสที่ฝากก็ผิดตัวท่านเองถ้าไปยุ่งเกี่ยวก็ผิด
และตัวท่านที่ ใช่
อ่า
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าท่านขาดประสบการณ์และท่านก็ขาดกุนซือสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมเห็นอีกก็คือเรื่องของความมั่นใจ
ค่ะ
ท่านคิดมั่นใจตัวเองสูงมาก
อืม
ท่านก็คิดว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยถูกต้องอย่างที่บอกว่าเวลาท่านไปเวทีโลกเนี่ยท่านไปเซลฟี่กับไบเดน อย่างเงี้ยคือมันท่านไปในนามนายกรัฐมนตรี
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเรื่องเซลฟี่นี่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องทางการ
ใช่ คือมันกลายเป็นว่าท่านไปโอ้เมกาเกินไปหรือเปล่าเราต้องอยู่ว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นกลางนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่จีนหรืออเมริกาเนี่ยเราต้อง
อืม
take power and balance ให้ได้ไม่ใช่ว่าท่านไปเซลฟี่กับไบเดนแล้วอย่างนี้ท่านไปเจอสีจิ้นผิงเป็นยังไงฮะ นั่นคือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าท่านขาดวุฒิภาวะผู้นำ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกปัจจัยภายภายภายในตัวท่านเองนะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเรามาดูปัจจัยภายนอก พอเราดูรัฐมนตรีที่ท่านตั้งมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
บอกเลยว่าคุณเศรษฐาไร้ซึ่งอำนาจ
ท่านตั้งเหรอคะคงไม่ใช่ท่านตั้งไหมคะ
เราเราไม่รู้ใครตั้งแต่ท่านเป็นคนเสนอ
ค่ะอ่า
เสนอโปรดเกล้าลงมา
ถูกต้องค่ะ
ฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้เองที่ผมบอกว่าท่านไร้ซึ่งอำนาจหมายความว่าตัวรัฐมนตรีที่ว่างอยู่สองตำแหน่งเนี่ย ท่านก็ไม่เห็นเพิ่มใครเข้าไป
ค่ะ
ซึ่ง ผมคิดว่าไม่ใช่เพราะท่านไม่เพิ่มแต่ท่านไม่กล้าเพิ่มเพราะกลัวกระเพื่อม
อืม
และคราวนี้พอเรามาดูต่อว่า ตัวรัฐมนตรีที่ท่านใช้เนี่ย มันเหมาะกับงานไหม
อันนี้ไม่ใช่แน่นอน
มันไม่เหมาะกับงาน
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าท่านเอาเอาครูไปเป็นไปคุมทหารอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเอาตำรวจมานั่งคุมการศึกษา
ใช่คือผมกำลังจะบอกว่าเรื่องความมั่นคงท่านก็ อ่อนเพราะว่าท่านเอาครูไปคุมทหาร
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ผมพูดอีกว่าวันนี้เองเนี่ยในนโยบายที่ท่านเสนอมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดราคาน้ำมันดีเซลก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ บัตร สามสิบบาทที่รักษาได้ทุกทุกที่เนี่ย นโยบายที่ท่านออกมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีประชาชนชื่นชมเลย ปรากฏว่าผลโพลในไลน์ที่ผมพูดว่า วันนี้ สี่สิบ หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ชื่นชอบนโยบายอะไรเลยของรัฐบาล
อุ้ยเขาหาเสียงไว้ดีตั้งเยอะแยะมากมายก่ายกองตกลงมันไม่มันไม่เป็นประโยชน์โพดผลอันใดเลยเหรอคะ
อันนี้ไลน์เขาทำสำรวจเลยครับ
ค่ะ
แล้วผมบอกต่อว่าไอ้ตัวเงินดิจิตอลที่ท่านเสี่ยงติดคุกติดตารางเนี่ยแจก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ความนิยมอยู่ที่ เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์
ว้ายไม่ถึงสิบเลยเหรอ
ไม่ถึงครับ
โอ้โห
แล้วผมถามว่าไอ้ที่ท่านจะดึงดันเอาเงินดิจิตอลเข้าสภาเนี่ยอันนี้ก็คือบันไดที่ผมบอกว่าทำไมท่านนายกเสี่ยงหลุดเก้าอี้ หนึ่งวันแรกที่ท่านหาเสียงท่านบอกว่าจะแจกทุกคน
ใช่
ตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไป
ไม่กู้เลย
แล้วแล้วไม่ว่าจะเป็นนางแบกนางหามอะไรก็แล้วแต่ก็ออกมาบอกว่านโยบายนี้ไม่ได้เพื่อคนจนนโยบายนี้ไม่ได้เพื่อคนจนแต่วันนี้คุณเศรษฐาบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้ามีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น มีเงินเกิน ห้าแสน ไม่ได้
อ่ะตกลงอย่างนี้ก็แปลว่ามีการพิจารณาคนใครจนใครไม่จนด้วยนะ
แปลว่าแปลว่าท่านก็ผิดคำพูดแล้วไง
ค่ะ
คราวนี้พอผิดคำพูดเสร็จพอมาดูต่อว่าท่านจะสามารถออกเงินดิจิตอลได้ไหม พอมาดูเรื่องของกฎหมายก็ออกไม่ได้อีกครับ
ค่ะ
เพราะมันมีพรบวินัยการเงินการคลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
มันมีรัฐธรรมนูญมันมีกฎหมายเงินตราที่ท่านจะทำเป็นเงินดิจิตอลเนี่ยมันมีกฎหมายหลายฉบับที่บอกว่าถ้าท่านจะกู้เงินเนี่ย ท่านต้องใช้จากงบประมาณก่อน
อืม
คราวนี้ผมบอกว่าไอ้พรบงบประมาณเนี่ยที่ท่านกำลังจะตั้งเนี่ย ซึ่งจะเข้าสภาวันแรกวันที่สามกับสี่มกราเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่เห็นไอ้เงินดิจิตอลนี้จะเข้าไปอยู่ในนั้นเลย ฉะนั้นพอในเมื่อเงินดิจิตอลไม่อยู่ในพรบงบประมาณท่านจะมาออกพรบเงินกู้ห้าแสนล้าน มันขัดรัฐธรรมนูญ
อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนใช่ไหมคะ
มันขัดรัฐธรรมนูญครับขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็ผิดพรบวินัยการเงินการคลังด้วยครับ
ค่ะ ก็แปลว่าไม่สามารถจะทำได้สุดท้ายคงจะต้องแท้งแน่ๆ
พอทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ประชาชนก็ไม่เชื่อถือท่าน ท่านก็ขาดศรัทธากับประชาชนแต่ถ้าท่านดึงดันเอาเข้าสภาสสไม่เห็นด้วยกับท่านสสเขาก็ไปจับมือขั้วอื่นตั้งคนอื่นเป็นนายกเขาก็โหวตคว่ำร่างพรบเงินกู้ท่านท่านก็ตกเก้าอี้แล้วครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้โดยกฎหมายเลยใช่ไหมคะ
โดยกฎหมายแต่ที่ผมบอกว่าทำไมถึงไม่เกินเมษาแน่นอน เพราะว่ามันมีเรื่องอื่นอีกครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อภิปรายไม่วางใจ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้กำลังสมัยประชุมสมัยที่สองเนี่ยในรอบหนึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีประชุมสองครั้ง
ค่ะ
จะเปิดเนี่ยจะเปิดกันกลางเดือนธันวาเนี่ย
ค่ะ
เขายังไม่เคยยื่นอภิปรายไม่วางใจเลยแบบลงมติเขายังไม่ยื่นอภิปรายทั่วไปเลยฉะนั้นเขายื่นแน่ฝ่ายค้านอ่ะ
อืม
ฉะนั้นไอ้พอเขายื่นเนี่ยอภิปรายไม่วางใจเนี่ยมันก็เป็นการที่จะเปลี่ยนนายกอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับฉะนั้นไอ้ไทม์ไลน์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือช่วงมกรากุมภา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกันรอดอภิปรายไม่วางใจไปได้ มันมีงบประมาณวาระสองวาระสามเข้าในช่วงวันที่สามถึงสี่เมษายน
เพราะฉะนั้นก็เลยฟันธงเอาไว้ว่าประมาณเดือนเมษา
ใช่เพราะว่าสุดท้ายมันต้องไปเข้าสววันที่เก้ากับสิบเมษายนฉะนั้นสวเขาบอกเอ้ยเขาจะหมดวาระอยู่แล้วเขาทิ้งทวนเขาคว่ำพรบงบประมาณเนี่ย มันก็สะเทือนแล้วครับ
ซึ่งโดยกฎหมายนั้นก็คงจะต้องลาออกนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแล้วคุณเศรษฐาทำปืนลั่นจนกระทั่งกลายเป็นแผล ให้กับตัวท่านเองเนี่ยมีเรื่องอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราคุยกันนะคะ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
เอาละค่ะเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะ
No.
เขาบอกว่า นายกเศรษฐาเนี่ยเหมือนคนที่ทำปืนลั่นใส่ตัวเองหลายๆเรื่อง เดี๋ยวเราจะขอไล่เรียงทีละเรื่องเลยนะคะอ่ะ เรื่องแรกก็คือ เรื่องเกี่ยวกับสงครามปาเลสไตน์กับอิสราเอล ตอนนั้นท่านออกมาไวเกินไปไหมคะกับการที่เอ่ยประนาม
ท่านไวเกินไปแล้วท่านไปประนามฮามาสเนี่ยมันไม่รู้ว่าที่ฮามาสเขามาจับคนไทยเยอะๆเนี่ยเพราะท่านหรือเปล่า
อือฮึ
เพราะว่าสิ่งที่ท่านไปพูดแบบนั้นเนี่ยเวลาฮามาสมาเนี่ยฮามาสพูดไทยได้
ค่ะ
คนไทยก็ ออกมานึกว่าเจอเพื่อนคนไทยด้วยกันปรากฏไปเจอฮามาสก็ถูกจับไปนี่คือคำพูดของคนไทยที่ที่รอดออกมานะคะที่ถูกปล่อยตัว
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เองก็สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านออกมาประนามฮามาสเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ท่าน
อืม
ท่านดูจีนสิ จีนเขาวางตัวยังไงทั้งทั้งที่จีนเนี่ยเขาไม่ได้เห็นด้วยกับฮามาส
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่ไปสนับสนุนอเมริกา ไม่สนับสนุนอิสราเอลท่านต้องดูผู้นำโลกเขาเดินกันยังไง
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ท่านไม่ใช่ ประธานบริษัทแสนสิริ
อือฮึ
ท่านไม่ใช่ประธานเอกชน
ค่ะ
ท่านเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของประเทศไทยสิ่งที่ท่านทำอะไรลงไปทุกการกระทำนั้นล้วนส่งผลให้คนในประเทศทั้งสิ้น
อ่ะถ้างั้นก็ต้องถามต่อไป การแสดงทัศนะที่เป็นการบอกจุดยืนของประเทศไทยในเวทีโลกนั้นเนี่ยท่านทำถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องแค่ไหนอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการไปอเมริกาไปจีนหรือการพูดจาอะไรต่างๆนานาซึ่งมันจะเป็นการสะท้อนจุดยืนของประเทศไทยในเวทีโลก
ใช่คือผมบอกว่าสิ่งที่ท่านมาตั้งแต่วันแรกที่ท่านใส่ถุงเท้าแดงละ
ค่ะ
วันนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลจากที่ท่านไปไปอเมริกาท่านบอกไปประชุมท่านบอกท่านเดินไปประชุมรถติด
ค่ะ
ผมบอกท่านดูที่เวลาเขาประชุมเอเปกในประเทศไทยเนี่ยผู้นำแต่ละประเทศนี่เขาปิดถนนมีรถนำมีรถขบวนปิดล้อมอย่างดีเพราะเขาดูเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ท่านบอกว่าเอ้ยท่านเสรีท่านสบายท่านเดินไปประชุม ท่านไม่ใช่ผู้นำแสนสิริไงฮะท่านเป็นผู้นำประเทศแปลว่าเขาไม่ให้เกียรติท่านหรือไง
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าเนี่ยท่านต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
ว่าการที่เขาไม่ให้เกียรติท่านแปลว่าเขาไม่เห็นท่านอยู่ในสายตาหรือเปล่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าท่านต้องเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ต่อมาที่ผมพูดอีกว่าการที่ท่านไปเซลฟี่ก็ดี มันก็สะท้อนอีก
ค่ะ
การที่ท่านไปคุยกับสีจิ้นผิงแล้วท่านก็บอกว่าเอ้ยชอบฟุตบอล
อือฮึ
แล้วก็บอกว่าไทยแพ้จีน แล้วสีจิ้นผิงเขาก็ฉลาดตอบว่ามันฟุก
อืม
มันโชคดีไปหน่อย เห็นไหมท่านไป เขาเรียกว่าอะไรท่านไปอวยเขาเกินไป
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเจรจากันในตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ คือประเด็นผมบอกว่าวันนี้ท่านแล้วท่านก็ถ่ายวิดีโอเองด้วยนะมันไม่ได้คุยกันห้องปิดคุยกันส่วนตัวแล้วมีคนเอานกเขาเรียกว่านกกระจิบนกกระจอกมาบอกท่านก็อัดคลิปเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะโชว์ว่าเฮ้ยท่านได้คุยกับผู้นำระดับโลกแต่เวลาท่านโชว์เนี่ยท่านต้องดูวิสัยทัศน์ดูวิธีการพูดที่ท่านเสนอออกไปด้วยผมบอกว่าการที่ท่านไวเกินไปแบบนี้มันไม่ดีครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในตอนนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวจีนหายไปเยอะ
ใช่
เขาประกาศ ยกเลิกวีซ่าหกประเทศก็ไม่มีประเทศไทย เที่ยวบินที่จะจองเข้ามาในประเทศไทยยกเลิกไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยอยากจะถามคุณจอมว่า ท่านมีส่วนไหมคะในการที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้
ผมผมก็ไม่รู้ว่าท่านไปคุยท่าไหนเพราะท่านบอกว่าคนจีนมาเมืองไทยไม่ต้องขอวีซ่า
อือฮึ
ไอ้ปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านไปบอกแบบนี้คนไทยมาไอ้คนจีนมาเมืองไทยไม่ต้องขอวีซ่าคนจีนมันต้องมาแล้ว แต่นี่ท่านบอกให้ฟรีวีซ่านะไม่ต้องไม่ต้องขอ
ปรากฏหายไปเยอะเลย
แต่ไม่มา
อืม
ก็มันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรมันเกิดขึ้นจากอะไรนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าตัวรัฐมนตรีครม.ท่านเนี่ยที่ช่วยเป็นแขนเป็นขาให้ท่านเนี่ยเขาทำงานให้ท่านหรือเปล่า
อืม
บางครั้งเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าปรับนายกออกไปเนี่ยคุณเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยนายกคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ยควรตั้งคุณเศรษฐาเป็นผู้แทนการค้า เพราะแกชอบเพราะแกชอบไปต่างประเทศ
ทำไมคะ อ๋อ
แกไม่เคยอยู่เมืองไทยนะแกไปประเทศนู้นประเทศนี้แกก็เหมาะเป็นผู้แทนการค้าถ้าเกิดแกอยากจะทำการเมือง แต่ต้อง
แต่ก็เป็นภาพขยันนะ
ใช่แต่ขยันอย่างที่ผมบอกอาจารย์ว่าอาจารย์รู้ไหมว่า ในสามก๊กเนี่ยเขาบอกคนที่อันตรายที่สุดคืออะไรรู้ไหมพระอาจารย์
ใครคะ
คนที่โง่แล้วขยัน
อ๋อ
คือถ้าโง่แล้วขยันนี่เขาบอกให้เอาไปประหารนะอาจารย์
อือฮึ
เพราะมันจะสร้างภาระ ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าคุณเศรษฐาเองเนี่ยต้องฟังมากๆพอฟังมากๆคือฟังคนรอบข้างแต่คราวนี้พอผมไปดูคนรอบข้างคุณเศรษฐาแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนไหนจริงใจกับคุณเศรษฐาหรือเปล่า
ค่ะ เพราะอะไรถึงคิดงั้นคะ
เพราะ เพราะวันนี้คุณเศรษฐาโดนด่าไม่เห็นมีใครออกมาอุ้มออกมาปกป้องคุณเศรษฐาแม้แต่คนเดียว หรือแม้แต่โฆษกรัฐบาลเนี่ยซึ่งผมเห็นมาในอดีตเนี่ยเขาต้องเป็นปากให้นายก
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสมัยพลเอกเปรมเป็นนายกเนี่ยก็มีคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นปาก
ถูกต้องค่ะอืม
ไม่ว่าจะเป็นสมัยพลเอกชาติชายชุนวัน ก็มี ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นปาก
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดผมกำลังบอกว่าเฮ้ยวันนี้โฆษกรัฐบาลเขาไม่ได้เป็นปากให้นายกเลย เขาไม่ได้ออกมาชี้แจงเลยว่าอะไรและนายกก็ชี้แจงเองคนเดียวเวลาโดนด่านายกก็รับเองขอโทษเอง
เป็นไปได้ไหมคะเขาหมดปัญญาที่จะชี้แจง
ผมก็ว่าเขาก็หมายทั้งคู่คราวนี้ โฆษกก็บอกว่าเออเคยออกมาพูดทีนึงแล้วในเรื่องว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐาธิปัตย์
ค่ะ
ก็ทัวร์ลงไปทีนึง
อ๋ออันนั้นมันผิดอยู่แล้ว
เออก็ทัวร์ลงไปทีนึงเขาก็กลัวแล้วฮะ
ค่ะ
คือคนเนี่ยเหมือนเด็กอะฮะเวลาล้มแล้วก็ไม่กล้าเดินต่อ
ฮะ
ฉะนั้นเช่นเดียวกันวันนี้โฆษกรัฐบาลเองเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยจังหวะไหนที่จะเข้ามาช่วยนายกได้จังหวะไหนที่จะมาชี้แจงให้นายกได้ก็เลยไม่ชี้แจงดีกว่า
อ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง ในตอนที่พยายามจะคนไทยกลับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าคนไทยบางคนก็ไม่คิดที่จะกลับ
ครับ
เพราะว่าได้ค่าจ้างเพิ่ม
ถูกต้องครับ
และท่านออกมาพูดว่าท่านจะให้เงินเขาห้าหมื่น เพื่อให้เขากลับมา คุณจ๊อบมองดูเรื่องความคิดของท่านตรงนี้อย่างไรครับว่าจู่ๆจะเอาเงินภาษีของพวกเราไปจ้างคนกลับมาคนละห้าหมื่น
ผมก็ยังงงอยู่ไอ้ที่ท่านบอกห้าหมื่นผมนึกว่าเงินส่วนตัวท่าน
อืม
คือถ้าท่านบอกว่าจะเอาเงินที่ท่านสะสมมาตั้งแต่ท่านเป็นผู้บริหารแสนสิริเนี่ยเอามาจ่ายให้ประชาชนส่วนตัวเนี่ยเห็นด้วยแต่การที่ท่านบอกว่าจะใช้งบประมาณของประเทศในการที่จะมาเยียวยาให้กับคนอิสราเอลกลับประเทศนั้นเนี่ยผมว่าไม่ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นคนแค่กลุ่มหนึ่งแล้วผมถามว่าเงินห้าหมื่นเนี่ยมันไม่สามารถจูงใจ
ค่ะ
ให้เขากลับมาได้หรอกครับ เพราะเขาเองเนี่ยอยู่นู่นเขาได้มากกว่านี้
นะฮะ
แล้วเวลาที่เขากลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยเขาจะกลับไปอิสราเอลเนี่ยเขาต้องจ่ายมากกว่า ห้าหมื่น ที่คุณเศรษฐาให้ฉะนั้นผมบอกนี่คือการแสดงวิสัยทัศน์ที่บอกว่าไร้ซึ่งกุญซือที่ผมบอกไงครับถ้าท่านมีกุญซือดีกุญซือเขาจะไม่มาบอกท่านแบบนี้
แล้วตกลงตอนนี้เขาให้กันไหมคะให้ห้าหมื่นเนี่ย
ผมไม่ทราบผมว่าก็คงไม่น่าไม่น่าให้นะครับ
เออเพราะไม่เห็นมีไม่มีข่าวอะไรเลยว่ามีการได้แต่ว่าท่านพูดออกมาแล้ว
และ ไม่ไม่น่าให้แล้วก็ผมก็มองว่าคนไทยเองก็เรื่องของการกลับเนี่ยก็ชะลอการกลับเพราะเขากลับมาแล้วเขาไม่มีงานทำ
อืม
วันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นแล้วก็
เขาก็พร้อมจะเสี่ยงอยู่ที่นั่น
ใช่เพราะบางคนเนี่ยเขาไปเนี่ยเขามีภาระที่ต้องต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นลูกเมียเขาไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่เขาก่อไว้ก่อนไป
ค่ะ ฮะ
คราวนี้พอกลับมาก็เห็นในโซเชียลได้ว่าที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขากลับมาแล้วเขาไม่มีงานทำ รัฐบาลรับผิดชอบยังไงปรากฏว่าทัวร์ก็ไปลงไปถล่มเขาอีกว่าเฮ้ยทำไมคุณเห็นแก่ตัวนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าเราต้องเข้าใจปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดในฐานะรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลต้องดูแลทุกคนเหมือนกัน
ค่ะ
ดูแลทุกคนเท่ากัน
ค่ะ
ไม่ใช่ไปดูแลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากกว่าใครไม่ได้
อืม
รัฐบาลต้องดูแลทุกคนเท่าเทียมกันครับอาจารย์
แล้วเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ว่าท่านออกมาบอกว่า คนที่ต้องการเนี่ยให้มาส่งเสียงหน่อยนึง
ครับ
อย่าปล่อยให้นักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยออกมาพูดจาขัดขวางอย่างไร้เหตุผล
ครับ
ดูเหมือนว่าท่านจะใช้คำนี้เลยนะครับเอ่อจะมองการที่ท่านพูดเชิญชวนให้คนออกมาส่งเสียงแล้วก็มีการบอกว่าคนที่ขัดขวางเนี่ยเหมือนไม่เข้าใจคนจนนะคะแล้วก็เป็นการขัดขวางอย่างไร้เหตุผลจะมองคำพูดนี้ยังไงครับ
ครับ ก็ผมบอกแล้วไงว่าอย่างเงี้ยทางการเมืองท่านก็พลาด
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดท่านไม่ควรเอาประชาชนมาทะเลาะกับประชาชน
อืม
ท่านควรจะฟังว่าเอ๊ะทำไมเสียงต้านมันเยอะจัง
ค่ะ
มันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วท่านก็ไปทำการบ้านว่าเอ๊ะท่านจะแก้ปัญหานี้ยังไงท่านต้องรับฟังปัญหาก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าท่านบอกเฮ้ยใครไม่เห็นด้วยคือฉันไม่เอาด้วย
อืม
ท่านบอกว่าตอนนี้ท่านกำลังจะเป็นนายกของคนกลุ่มเดียวใช่ไหม ถ้าท่านเป็นนายกของคนกลุ่มเดียวท่านก็คือนายกสมาคม
อืม
ท่านไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคราวนี้พอท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านต้องดูแลคนทั้งประเทศฉะนั้นเสียงสะท้อนก็คือประชาชนคนในประเทศที่เป็นคนเสียภาษี
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ท่านใช้งบประมาณเนี่ยก็คือเงินของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะส่งเสียงว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วยนะกับการที่จะเอาเงินตรงนี้ไปใช้
อืม อ่าฮะ
บางคนเนี่ยเขารักท่านนายกนะที่เขาออกมาบอกอย่างผมเองเนี่ยก็รักท่านนายกนะ
อืม
ออกมาบอกว่าท่านนายกไม่ควรทำแบบนี้ท่านนายกไม่ควรทำอย่างนั้นเนี่ย แต่ถ้าท่านฟังเนี่ยท่านจะอยู่ยาวแต่ถ้าท่านไม่ฟังยังดึงดันออกไปเนี่ยผมว่าก็ต่อไปก็ไม่มีใครมาบอกท่านเพราะไม่ไม่ไม่มีใครมาบอกท่านท่านก็เดินหลงทาง
คือตอนนี้ดูเหมือนท่าทางที่ว่าจะถอยเนี่ยมันยังไม่มีนะเพราะว่ายังไงก็ยืนยันว่าจะต้องแจกให้ได้อาจจะเป็นเดือนพฤษภา
คือผมบอกว่าเขาไม่ถอยอยู่แล้วอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าผมบอกว่าเขาไม่ถอยอยู่แล้วเขาต้องได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
อ้าวอย่างนั้นเลยเหรอคะ
อ้าวผมบอกว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินบาท
อืม
แจกเป็นเงินดิจิตอลค่าทำเท่าไหร่
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์
ค่ะ
มันไม่ใช่บริษัทที่ท่านหรอกมันไม่ต้องเอาบริษัทท่านมาทำหรอกท่านแค่สะกิดใครก็มาทำแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับแล้วมี
ค่ะ
kickback กี่เปอร์เซ็นต์ นี่ค่าทำนะ
อ่า
ค่าธรรมเนียมแรก
อ่า
ใครได้ประโยชน์ ค่าธรรมเนียมกี่เปอร์เซ็นต์
ก็นี่คือข้อสงสัยที่ประชาชนถาม
แลกจากแลก ใช่แลกจากบาทเป็นดิจิตอลแลกจากดิจิตอลเป็นบาทเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับต่อมา ไอ้ไอ้ระยะทางที่ท่านพูดอะใช้ได้ในอำเภอเนี่ยท่านขยายขึ้นแต่ท่านบอกว่าต้องเก็บไว้หกเดือนผมถามว่าจะมีเอกชนรายย่อยที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่ไหนเขาจะร่วมกับท่านเพราะเขาต้องรอหกเดือนถึงจะมาเบิกเงินได้
อืม
เขาไม่มีสายป่านยาวพอหรอกครับ
เขาหมุนเงินไม่ได้แล้วล่ะ
คราวนี้ผมถามว่าในเมื่อไม่มี เอส เอ็ม อี ไหนที่จะมารับของท่านมันก็มีแต่แม็กเออมีแต่โมเดิร์นเทรดมีแต่ร้านสะดวกซื้อที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งเป็นของเจ้าสัวไม่กี่ตระกูล
ค่ะ
แล้วผมถามว่าเงินตรงนี้มันจะได้แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลับมาหลายๆรอบแบบท่านที่พูดเหรอ
อ่ะเราต้องยงพายุหมุนหลายรอบจะได้ไหมคะ
มันไม่ได้หรอกครับมันก็เข้าไปผมว่ามันเข้า modern trade ขนาดใหญ่มันก็เข้ารอบเดียว
อืม
แล้วตรงไหนล่ะที่มันจะหมุนในชุมชนพอมันไม่หมุนในชุมชนไอ้ modern trade ที่เขารับไปเขา kick back กลับมาให้หรือเปล่า
เอาละค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเขาเคลือบแคลงสงสัยว่าการให้เงินดิจิตอลนั้นไม่เกิดประโยชน์ถ้าเขารับหมื่นหนึ่งแล้วเขาต้องเป็นหนี้ห้าแสนกว่าล้านเขาไม่เอากันหรอกครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าปืนยังลั่นอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราพักไปดูเรื่องดีมากกันก่อนและกลับมาดูเรื่องของ ปืนลั่นยังคงมีอีกหลายเรื่องที่จะทำให้ในเดือนเมษายนนี้นะครับคุณเศรษฐาจะอยู่ต่อได้หรือไม่ได้อย่างไรสักครู่ครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type two คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
เอาละค่ะเรามาดูเรื่องปืนลั่นกันต่อนะคะอยากจะถามคุณจ๊อบเรื่องนี้ครับ คือตอนที่นายกรัฐมนตรีอยากให้มีการปรับเงินเดือนข้าราชการ
ครับ
แล้วก็จะ เพิ่ม ค่าแรงขั้นต่ำโดยที่ยังไม่มีการศึกษาให้สะเด็ดน้ำ
ครับ
แต่ท่านประกาศออกมาซึ่งหลายๆคนไม่เห็นด้วยกับการประกาศในการพิจารณาจะขึ้นเงินเดือนก่อนตัดสินใจคุณจ๊อบมองเรื่องนี้ไงคะ
ครับ คือผมบอกว่าก็อย่างที่ผมบอกว่าท่านไร้ซึ่งกุญซือ ปกติถ้าท่านมีกุญซือเนี่ยท่านต้องถามก่อนว่าเอ้ยนโยบายอย่างเงี้ยผมจะออกไปพูดเนี่ยมันเป็นประโยชน์บวกหรือลบ
ค่ะ
เวลาทางนักการเมืองเขาทำเนี่ยเขาจะดูว่าสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยมันบวกมากกว่าลบ
อือฮึ
ปกติเนี่ยเขาต้องเอาบวกอย่างเดียวด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าบวกอย่างเดียวเนี่ยทำเลย แต่ถ้าบวกมากกว่าลบ โอเค แต่ถ้าบวกและลบเท่ากันนี่ก้ำกึ่งนี้ไม่ทำนะฮะ
อืม
แค่บวกและลบเท่ากันเนี่ยก้ำกึ่งเขาไม่ทำฉะนั้นไอ้สิ่งที่ท่านบอกว่าท่านจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการเนี่ย และไอ้ที่ท่านบอกจ่ายสองงวดด้วยนะ
อือฮึ
ไอ้ตอนแรกที่บอกว่าจะจ่ายสองงวดเนี่ยข้าราชการเขาบอกเฮ้ยปกติแล้วเขากู้สหกรณ์
อืม
พอกู้สหกรณ์เนี่ยสหกรณ์มันตัดเงินก่อน คราวนี้ถ้าจ่ายสองงวดเขาที่ไหนไปจ่ายสหกรณ์นะ
อ่า ค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ
ใช่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินเดือนสองงวด เขาต้องการเงินเดือนเพิ่มแต่คราวนี้ผมถามว่ารัฐบาลจะมี
ค่ะ
เงินไปจ้างให้เขาเพิ่มไหมเพราะอย่างที่ผมบอกว่างบประมาณประเทศสามล้านล้านเนี่ย สองล้านสองล้านล้านเนี่ยเป็นเงินเดือนแล้วนะฮะเป็นงบรายจ่ายประจำแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผมบอกว่าการที่จะขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการนั้นเนี่ยราชการอยากได้แต่รัฐบาลต้องหารายได้ให้เป็นก่อน
อืม
ถ้ารัฐบาลสามารถมีงบประมาณสี่ล้านล้านอย่างเงี้ยหาได้สี่ล้านล้านท่านจะตั้งเงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ท่านก็ขึ้นไป
ค่ะ
แต่วันนี้เองท่านยังหาเงินไม่ได้ท่านจะกู้เนี่ยแล้วท่านจะไปขึ้นเงินเดือนเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันนะกู้เงินจากต่างประเทศมาจ่ายเงินเดือนเนี่ยไม่มีใครเขาทำอะ
คือเหมือนคล้ายๆว่าจนแล้วไม่เจียมประมาณนั้นนะครับ
ใช่คราวนี้ผมบอกต่อว่าไอ้พอเงินเดือนท่านจะขึ้นราชการท่านก็ขึ้นไม่ได้คราวนี้ท่านจะมาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ผมถามต่อว่าถ้าท่านขึ้นแรงขั้นต่ำเนี่ย เอกชนที่เขาเป็นผู้ประกอบการเนี่ย ในเมื่อเขาขายของไม่ได้อะแล้วเขาต้องมีต้นทุนซึ่งเงินเดือนค่าแรงเนี่ยมันคือต้นทุน
ค่ะ
พอมันคือต้นทุนถ้าต้นทุนมันสูงขึ้นแต่เขาขายของไม่ได้เขาก็ต้องปิดโรงงาน
อือฮึ
หรือไม่ก็ต้องย้ายโรงงานไปอยู่ที่อื่น
ย้ายฐานเออ
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกท่านไม่ได้คิดเลยและต่อมาท่านต้องมาคิดต่อว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเรามีแรงงานต่างด้าวเท่าไหร่
ค่ะ
ไอ้การที่ท่านขึ้นเงินเดือนเนี่ยท่านขึ้นให้ต่างด้าวหรือเปล่า
อืม
คนไทยได้ประโยชน์หรืออย่างไร
ค่ะ
ท่านต้องคำนึงอย่างที่ผมบอกอ่ะท่านไม่ได้ปรึกษากุนซือถ้าท่านมีกุนซือผมมั่นใจว่าท่านไม่ออกมาโผงผางแบบนี้แน่นอน
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความพยายามที่จะแจกเงินดิจิทัลท่านก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าเศรษฐกิจประเทศไทยมันอยู่ในสภาวะวิกฤตแต่ในขณะเดียวกันท่านออกไปต่างประเทศท่านก็ต้องไปชวนคนเข้ามาลงทุน ทีนี้ไอ้ข่าวภายในประเทศว่าเราย่ำแย่แต่พอไปเชิญคนเข้ามาลงทุนเนี่ย อันนี้เนี่ยมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพราะว่า ข้าราชการสถานทูตเขาก็คงต้องเอาข่าวในประเทศของเราแจ้งไปยังประเทศเขาด้วย นะเพราะอย่างตอนนี้เทสลาเองเนี่ยที่เขาบอกไปชวนเนี่ยเขาประกาศไปอินเดียแล้วนะเขาไม่มาที่เราแล้วนะ
ใช่ ใช่
ตกลงเนี่ยไอ้คำพูดของท่านบอกเรามีวิกฤตกับเรามีศักยภาพเนี่ยตกลงเราจะให้ต่างชาติเขาเชื่อไหนดีอะ
คือผมกำลังจะบอกท่านว่าวันนี้ยิ่งพอท่านจะกู้มาแจกเงินดิจิตอลเนี่ยมันมีคนออกมามีนักวิชาการออกมาเนี่ยมันก็เป็นข่าว
ค่ะ
พอมันเป็นข่าวเนี่ยภาพมันก็ออกไปต่างประเทศว่าเฮ้ยวันนี้ รัฐบาลประเทศไทยถังแตกนะ
อืม
ต้องกู้เงินนะต้องกู้เงินมาแจกประชาชนแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วผมถามว่าอาจารย์เป็นเอกชนต่างประเทศอาจารย์จะมาลงทุนไหม
ไม่มาค่ะ
นั่นนี่ไงในเมื่อเขาบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยกำลังจะถังแตกเวลาเนี่ยนะอาจารย์รู้ไหมไม่ต้องเอาประเทศหรอกเอาแค่แบงค์พอ
อือฮึ
แบงค์เขารู้เนี่ยพอคุณไม่มีเงินไม่มีสภาพคล่องที่จะจ่ายเงินได้เขาไม่ให้กู้แล้ว
อืม
ฉะนั้นแปลว่าขนาดแค่แบงค์เนี่ยเป็นเอกชนเนี่ยเล็กๆเนี่ย
เพราะตอนนี้แหล่งเงินกู้ยังไม่บอกเลยนะจะไปกู้ที่ไหนที่บอกจะคิดกู้เนี่ย
ถูกต้องฮะคือท่านผมกำลังจะบอกว่าต่างประเทศเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาก็มองมาในประเทศไทย นี่ขนาดประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีม็อบเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่มีใครเดินขบวนเลยนะ
ค่ะ
ย้อนไปสมัยรัฐบาลที่แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยม็อบเต็มเลยคุณเอาม็อบมาเต็มเลยแต่พลเอกประยุทธ์ยังบริหารราชการได้ดีกว่าคุณเศรษฐาด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ผมบอกว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ปิดตาข้างหนึ่งยังเก่งกว่าคุณเศรษฐาด้วยซ้ำไป
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายก่ายกองที่บอกว่าขายของไม่ได้บางตลาดเงียบเหงาบ้าง ตกลงเนี่ยมันเป็นพวกการพวกสลิ่มกล่าวหารัฐบาลหรือจริงๆมันเป็นปรากฏการณ์เชิงประจักษ์
ผมบอกว่าวันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูรายการอยู่เปิดกระเป๋าตังค์ตัวเองดูก็ได้ว่าวันนี้มีตังค์หรือเปล่า
อืม
วันนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าเราไม่อยู่ในภาวะเงินเฟ้อหรือเงินฝืดนะอาจารย์
ค่ะ
เราอยู่ในภาวะเงินหาย
อืม
คือประชาชนนั้นเปิดมาไม่มีเงินฮะ
เงินในกระเป๋าไม่มี
เงินมันหายไปจากระบบผมกำลังจะบอกอาจารย์ว่าเงินมันหายไปจากระบบ
ค่ะ
มันหายไปได้ยังไงหนึ่งคือการคอร์รัปชันสองพนันออนไลน์
อืม
สามคอลเซ็นเตอร์
อืม
สี่แชร์ลูกโซ่นี่คือสี่กระบวนการที่เขาเอาเงินออกนอกประเทศหมดพนันออนไลน์เนี่ยก็เห็นอยู่ว่า เอาไปฟอกเงินออกนอกประเทศ เวลาเขาขนเงินออกไปเขาออกไปเงินแบบเงินดิจิตอล ก็ไป ซื้อบิตคอยน์แล้วก็ไปถอนที่อังกฤษก็ออกไปแล้วพันล้านหมื่นล้าน
อืม
ผมถามว่าวันนี้ประเทศไทยทำไมเราอยู่ในภาวะเหมือนเฮ้ยเงินมันไปไหนวะ
เงินหาย
ก็เพราะว่าเงินมันหายไงอาจารย์ผมถึงบอกว่าวันนี้รัฐบาลสิ่งสำคัญที่สุดท่านไม่ต้องไปกู้เงินหรอกครับท่านไปทำไอ้สี่กระบวนการนี้ก่อน เอาเงินกลับมาอยู่ในประเทศก่อน
ค่ะ
พอเงินกลับอยู่ในประเทศเนี่ยเม็ดเงินมันหมุนในระบบเนี่ยมันสร้างรายได้ให้กับประชาชนมันเกิดแวตมันเกิดไซเคิลของเม็ดเงินเงินมันโฟเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่วันนี้เหมือนเหมือนถ้าพูดพูดเงินเหมือนน้ำนะอาจารย์
ค่ะ
วันนี้พูดง่ายว่าน้ำมันแห้งอ่ะ
อ่า
ในท่อประปาน้ำมันแห้งหมดจะกดน้ำมาจากไหนไม่มีน้ำมันก็ต้องเติมน้ำเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันรอยรั่วของมันวันนี้คอลเซ็นเตอร์ยังโทรมาหลอกทุกวันยังเอาเงินออกนอกประเทศอย่างที่ผมพูดอ่ะพม่า
อืม
ชายแดนเนี่ยเขาไปสร้างตึกใหญ่โตหรูหราก็เพราะเขาทำคอลเซ็นเตอร์ผมบอกว่านี่มันเหมือนสีหนุวิว
อืม
สีหนุวิวที่ผมบอกว่าทำไมมันเป็นสีหนุวิวร้างก็เพราะตอนนั้น กัมพูชาเนี่ย ทำคอลเซ็นเตอร์หลอกคนจีน
อืม
อาจารย์รู้ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยสีจิ้นผิงต้องมาคุยกับฮุนเซนบอกว่าเฮ้ยเอาเงินไปก้อนหนึ่งปราบให้หน่อย
อืม
ฮุนเซนปราบหมดพอปราบหมดสีหนุวิวมันก็เลยร้างไงฮะ
อืม
ฉะนั้นวันนี้เองคนจีนเขาเห็นเลยว่าเฮ้ยเขาจะทำยังไงให้ความมั่นคงของประเทศเขาเกิดขึ้นเขาก็ไล่จับพวกคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงเขาแต่วันนี้ผมถามว่าประเทศไทยได้ทำมาตรการเหล่านี้เปล่าท่านนายกเองก็ไม่ได้ทำ
ยังค่ะ อ่ะเอาเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ มีตั๋วเพื่อไทยออกมาจากการที่นายกรัฐมนตรีบอกสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง
ครับ ครับ
เจ้าคิดว่าท่านจะรอดไหมเรื่องนี้
เรื่องนี้เองเนี่ยผมมั่นใจว่า ท่าน ก้ำกึ่ง
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดมันจะสะท้อนให้เห็นในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินผมต้องบอกอาจารย์อย่างนี้ครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเปรียบเสมือนจ็อกกี้
ค่ะ
ข้าราชการประจำเนี่ยเปรียบเสมือนม้า
ค่ะ
ผมย้อนมาไม่ว่าจะเป็นตั๋วผู้กำกับก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมูเถื่อนก็ดีอาจารย์เห็นไหมครับหมูเถื่อนท่านนายกออกมา action เลยบอกว่าเฮ้ยอธิบดี ดี เอส ไอ ผมสั่งไปแล้วทำไมคุณไม่ทำ
อืม
ใช่ไหมฮะทำไมตอนนั้นท่านไม่ย้ายเขาอะ แต่ท่านมาย้ายเขาตอนที่เขาไปเข้าไปตรวจ โมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่เนี่ยที่บอกว่าเป็นต้นตอของหมูเถื่อนเนี่ยเขาเข้าไปตรวจวันเดียววันรุ่งขึ้นท่านเอาเข้าครม.ย้ายเขาเลยเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าท่านบริหารบุคคลผิดพลาด
ค่ะ
คือถ้าท่านจะย้ายเขาเนี่ยท่านต้องย้ายเขาก่อนที่เขาจะไปตรวจ ไม่ใช่พอเขาไปตรวจแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเจอตอตัวใหญ่แล้วท่านย้ายเขาเนี่ยมันไม่ถูกต้องผมก็เลยบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการบริหารราชการแผ่นดินการใช้บุคลากรของท่านนายกเนี่ยเปรียบเสมือนจ็อกกี้เนี่ยถ้าข้าราชการประจำเขาไม่เอาด้วยเปรียบเสมือนม้าเนี่ยถ้าม้ามันพยศเนี่ย ก็จ็อกกี้ก็ต้องร่วง
ฮะ
ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเจ้าของที่เขาดูทั้งจ็อกกี้และม้าเนี่ยปกติแล้วเวลาม้ากับจ็อกกี้มันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจ็อกกี้ผมถึงบอกว่าท่านเศรษฐาเนี่ยไม่น่าเป็นนายกถึงเมษายนปีหกเจ็ด
เอาละค่ะในเมื่อปืนลั่นใส่ตีนขอใช้คำนี้เลยนะคะก็ยากที่จะยืนได้อยู่ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยเรายังคงจะมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินอีกต่อไปหรือเปล่านะคะหมดเวลาของรายการเรื่องลับมากนะคะมาพบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะคะวันนี้เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องลับมาก
No censor.